ฮะก็สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน นะครับผมที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม ทางช่อง YouTube Channel นะครับผมเนาะ อ่ะสำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม หกแปด นะครับ ก็มาดูแนวทางนะครับผม แนวทางเพื่อนบ้านเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็แถมด้วย แนวทางตำนอย นะครับอยู่ในท้ายคลิปนะครับผมเนาะ อ่ะก่อนอื่นนะครับผมก็ยังคงย้ำเตือนกันเหมือนเดิมนะครับทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับก็จะมีเข้าแล้วก็มีหลุดได้เสมอนะครับให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการ รับชมข้อมูลด้วยนะครับตัวเลขที่ได้มาก็ได้มาจากสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดได้เสมอนะครับให้ทุกคน พิจารณาเอานะครับใครชอบค่อยตามไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับผมเนาะเลื่อนผ่านได้นะครับอ่ะวันนี้นะครับแนวทางเพื่อนบ้านนะครับวันนี้ได้เด่นสองตัวคือสี่กับหกนะครับ เด่นสองตัวผมทำได้สี่กับหกครับผมฟันไปที่สี่นะครับจะมาไม่มาก็ไม่รู้นะ <laughs> นะครับผมงวดที่แล้วหลุดนะครับผมงวดนี้ มาแก้มือกันเนาะนะครับสี่กับหกนะครับฟันไปที่สี่นะครับส่วนจับคู่นะครับในชุดเต็มนะครับก็มีเก้าชุดนะครับนะ สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งนะครับสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง นะครับนะ ใครงบน้อยนะครับผมจัดให้เน้นไปที่สองชุดนี้สองคู่นี้ครับสี่เก้ากับหกศูนย์นะครับ นะ วันนี้ผมให้ เน้นไปที่สี่เก้ากับหกศูนย์ สองคู่นี้นะครับในชุดสามตัวนะครับก็จะมีหนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก ศูนย์นะครับนะประมาณนี้นะครับผมแนวทางตามหน่อยนะอ่ะต่อเอ้ยแนวทาง เพื่อนบ้านลาวพัฒนานะครับผมเดี๋ยวตามหน่อยจะให้ดูนะครับส่วนใครที่ อยากจะเข้ากลุ่มนะครับเข้าห้องไลน์เพื่อไปรับแนวทางนะครับก็ทักมาครับสองศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งสามห้าสองนะครับผมเนาะ ใครที่ไม่มีเวลานะครับจะดูทาง YouTube นะครับอยากจะรับแนวทางไปดูแนวทางก็สามารถทักมาได้ นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ สองศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งสามห้าสอง นะครับผม อ่ะแคปหน้าจอนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมตำนอยตำนอย อ่าใครติดตามตำนอยอยู่ใครชื่นชอบในแนวทางตำนอยเนาะ ก็ดูเอานะครับ วันนี้นะครับได้เด่นสองตัวคือเก้ากับศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์ครับวิ่งรูดเก้าตัวเดียวนะครับผมจับคู่นะครับเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปดนะครับผม เน้นไปที่สองคู่นี้เก้า แปดกับศูนย์ แปด เน้นเก้า แปดกับศูนย์ แปดนะครับผม แล้วก็สามตัวนะครับสามตัวเจ็ดเก้าแปด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดเก้าแปดเจ็ดศูนย์แปดนะครับผมนะตามนี้ติดลูกติดวิ่งติดลูดไปด้วยนะครับเก้ากับศูนย์ นะครับ นะ แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอโอ้ยเสียงไม่ค่อยมี <coughs> ฝนตกบ่อยรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ก็ ใครชอบค่อยตามเด้อไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอให้ทุกคนปังๆนะครับคลิปนี้นะ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ